สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ OPPO เอ่อตัวนี้จะเป็นรุ่น A สามเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็รองรับ สี่จี ได้ ตัวมาใหม่ของค่าย OPPO เลยตัวนี้ สีที่มีจำหน่ายนะครับ ก็จะมีสีโก ตัวนี้คือสีทอง แล้วก็สี Rose Gold ก็คือสีชมพูนั่นเอง สีข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย อันนี้แกะกล่องใหม่เลย อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของ OPPO ตัวนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ สี ตัวนี้ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะครับ มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะมีคู่มือแล้วก็เคสใสมาให้ด้วยหนึ่งชิ้น นี่นะครับ มีเคสใสแล้วก็คู่มือมาให้หนึ่งชิ้น เสร็จแล้วในกล่องก็จะมีหัวชาร์จนะครับ ตัวนี้ หัวชาร์จเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีสาย Small Talk สามจุดห้า นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นสาย Data เวลาเชื่อมต่อกับตัวหัวตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ อันนี้สาย Data ตัวเครื่องสีทองนะครับ ติดอะไรเนี่ย ติดแรง <laughs> อ้าว มากันแล้ว ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าจอขนาด ห้า นิ้ว อันนี้ด้านข้างนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวย เพราะว่าบางมากเลย ตัวขนาดตัวเครื่องนะครับ ก็จะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่ง คูณ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็คูณ เจ็ดจุดหกแปด มิลลิเมตร หนาแค่ประมาณ เจ็ด มิลกว่าๆครับตัวนี้ น้ำหนักของตัวเครื่องก็ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กรัมนะครับ ตัวนี้ก็รันด้วยระบบ Android ห้าจุดหนึ่ง หน้าจอก็ขนาดกว้าง ห้า นิ้วนะครับตัวนี้ ความละเอียดก็ เอช ดี แล้วก็มันก็จะมีตัวครอบทับตัวขนาดของหน้าจอเนี่ย จะมีตัวครอบทับเป็นกระจก Gorilla Glass สี่ ตัวเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย หน่วยประมวลผลตัวนี้ครับก็จะเป็น ซี พี ยู Quad Core นะครับ Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ ก็น่าจะแรงอยู่นะ ถ้าเป็น Snapdragon ตัวนี้ แล้วก็ แรมตัวนี้นะครับก็ สองกิก รอม สิบหก กิก สเปคคร่าวๆ ใส่เมมได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกด้วยกัน ส่วนความละเอียดของตัวเจ้ากล้องนะครับ ก็กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงก็ เอฟ สองจุดสอง กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ ค่ารูรับแสงก็ สองจุดสี่ แบตเตอรี่ก็ สองพันหกร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ มาดูสีชมพูกันบ้าง ตอนนี้สีชมพู มาดูกัน ตัวสีชมพูหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับผม มาแกะมาดูกันเลย อันนี้สีชมพูนะครับ อันนี้สีชมพู สีก็จะคล้ายๆกับตัวพวก เอฟ วัน Plus อะครับ เหมือนกันเลย อันนี้ สีชมพู ส่วนราคาที่เปิดตัวนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูเปรียบเทียบกัน สองสีนี้ว่าสีไหนจะมาแรงกว่ากัน ใครชอบสีไหนบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็สีทองก็จะเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะครับ เพราะว่าใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย แต่ส่วนมากผู้หญิงเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นสีชมพูตัวนี้เลย ขนาดก็พอดีมือครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปขนาด ห้า นิ้ว แล้วก็สีสันก็เหมือนเดิมครับ Oppo ก็ทำมาได้ค่อนข้างดี สีสวยแหละตัวนี้ อืม แฟลชอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ทางซ้ายมือ ด้านล่างกล้องเลย ตัวนี้ถอดแบตไม่ได้นะครับ เป็นแบตในตัวเลย ตัวนี้ แบตในตัว ก็แกะกล่องก็มีอุปกรณ์ที่มากับกล่องประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ขนาดของตัวเครื่องก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรก เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าด้านในตัวเครื่องเป็นยังไงกันบ้าง เมนูแล้วก็พวกกล้องชัดขนาดไหน เดี๋ยวจะลองมารีวิวให้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆเลย